ทุกวันนี้โลกของเราหมุนเร็วขึ้นมากนะครับ เวลาไม่เคยหยุดรอใคร คนที่ช้าก็จะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง และคนที่เร็วกว่าก็จะแซงขึ้นไปข้างหน้า วินเองก็รู้สึกแล้วล่ะครับ ว่าเขาน่ะกำลังจะโดนทิ้งท้าย
วินทำอะไรอยู่อ่ะ
อ้าว
เนี่ยโมเพิ่งทำงานเสร็จตะเกียโคตรเบื่อเลยอะไปเที่ยวกันนะ
ของโมเสร็จอะแต่ว่าของเรายังไม่เสร็จเลยนะ
หืมอะไรเยอะแยะเนี่ย
เรากำลังหาแรงบันดาลใจน่ะโมเราแค่อยากได้ location ที่มันดูธรรมชาติธรรมชาติน่ะ เนี่ยแบบเนี้ยเลย แบบนี่ระดับ masterpiece เลยนะโมแต่ว่ามันก็ยังไม่เป๊ะนะ
หืมพอเลยมัวแต่หาอยู่อย่างเงี้ยชาตินี้ก็ไม่เจอหรอกโมให้แท็บเล็ตวินยืมไปแล้วนี่ทำไมวินไม่ลองมา search ดูอะ
เราไม่อยากเป็นแบบซอมบี้อะโม
เอิ่มวินมันก็ไม่ใช่ทุกคนป่ะทำไมวินไม่ลองหัดใช้ดูก่อนน่ะวินยังไม่ได้ใช้แล้วเอามาตัดสินเงี้ยมันไม่ใจร้ายไปหน่อยหรอ
โม ห้องสมุดก็อยู่แค่นี้เองนะ แล้วว่ามันมีอะไรให้เราหาอีกตั้งเยอะแยะเลยนะ
อืม งั้นเราลองไปเที่ยวกันดูไหมเผื่อจะได้ไอเดียการทำงานไง
โหโมแค่เนี้ยวินก็ไม่มีเวลาพอที่จะทำงานแล้วนะ ไว้คราวหน้าละกัน โห เหมือนจริงมากเลยอะโม
อืมวันหลังอ่ะวินก็ลอง search ข้อมูลก่อนสิก่อนที่จะมาหา location อ่ะมันจะได้ไม่เสียเวลา
อืมที่เนี่ยมันก็ใช่นะวินว่า แต่วินอะอยากได้ที่ที่มันดีกว่านี้
อืมได้ดิ
อืมแล้วว่ามันยังไม่ใช่อ่ะ
วินโมว่านะ อ้าววินทำอะไรอยู่อ่ะ
เนี่ยเรามาเดินป่าใช่ป่ะเราก็ต้องเตรียมของ นี่ แผนที่เนี้ยไฟฉาย นี่ เข็มทิศและอันเนี้ย กล้อง
โหวินเรามาแค่ block shot เฉยๆอ่ะโมว่าเราไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้มั้งแค่นี้ก็พอแล้ว
วินว่าตรงเนี้ยโอเคเลยนะ แต่วินว่าวินอยากได้แบบ ให้มันดูอบอุ่นกว่านี้
อืมได้ดิ
โหสุดยอดเลยอะโมขอบคุณนะ
อืม
อืม โมเราขอบใจโมมากๆเลยนะถ้าเราไม่มีโมอะเราต้องแย่แน่เลย
อืมไม่เป็นไรหรอกวินวินอะต้องหัดเริ่มใช้ของพวกนี้ได้แล้วนะอย่างน้อยอะก็จะทำให้เรามีทางเลือกมากขึ้น
อืมโอเคเราว่าโมอ่ะมาหัดมาใช้ของอนาล็อกบ้างก็ดีนะ ยังไงเราว่าโมก็ต้องได้ใช้อ่ะ
ได้เลย
วินก็ได้เข้าใจแล้วล่ะครับว่า การที่เขาจะหมุนไปพร้อมๆกับโลกนั้นไม่ยากเลย เพียงแค่เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ ปรับตัวที่จะอยู่ร่วมกับยุคสมัย แต่ก็ไม่ทิ้งสิ่งดีๆที่เคยมีมา พวกเขาก็จะก้าวไปพร้อมๆกัน โดยไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง และการที่วินหมุนตัวเองได้เร็วขึ้น ก็ทำให้เขามีเวลาที่มากขึ้น <laughs> ผมไม่รบกวนเขาแล้วดีกว่า สวัสดีครับ